จงทิ้งเก้านิสัยที่จะทำให้ชีวิตของคุณล่มจมค่ะ คุณรู้ไหมคะ ทัศนคติมีผลต่อพฤติกรรมการแสดงออกของคนเราเป็นอย่างมาก คนเราจะประสบความสำเร็จหรือว่าจะล้มเหลวขึ้นอยู่กับทัศนคติ และทัศนคตินี้แหละค่ะ ที่จะส่งผลต่อนิสัยของคน นิสัยคือการที่เราลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ถ้าคนมีนิสัยที่อยากประสบความสำเร็จ เขาจะมีนิสัย มีวินัยที่ลงมือทำ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีทัศนคติที่แย่ คุณก็จะมีนิสัยหรือการลงมือทำที่แย่ค่ะ ดังนั้นเรามาดูนะคะว่าเก้านิสัยที่ถ้าคุณเปลี่ยนได้ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ข้อที่หนึ่ง นิสัยใช้เงินเกินฐานะ เพราะว่าคุณคิดว่าการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสังคม หรือให้คนอื่นมองเห็นว่าคุณเป็นคนรวย อาจจะทำให้คุณรู้สึกหน้าใหญ่ใจโตขึ้นมา ดังนั้นบางคนอาจจะใช้เงินประโคมสิ่งหรูหราต่างๆให้กับตัวเอง หรือบางคนใช้เงินซื้อเพื่อน ด้วยการจัดปาร์ตี้จัดเลี้ยงใหญ่โตเพื่อให้เพื่อนฝูงยอมรับในความที่ตัวเองอยากจะเป็นคนมีฐานะในสังคม อยากให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนรวย แต่นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณไม่ได้มีเงินมากมายอย่างแท้จริง หรือว่าถ้าเพื่อนคุณเหล่านั้นไม่ใช่เพื่อนแท้ แต่เป็นเพียงเพื่อนกิน ไม่นานชีวิตของคุณก็จะล่มจมจากการใช้จ่ายเกินฐานะค่ะ ข้อที่สอง นิสัยการเล่นการพนันหรือว่าการเสี่ยงโชค แน่นอนว่าหลายคนอยากรวยแต่ก็อยากจะรวยทางลัด อาจจะมีวิธีการที่ไม่ถูกต้อง อาจจะเรื่องของการเสี่ยงโชค การพนัน การซื้อหวย หรือการลงทุนในสิ่งที่จะทำให้ตัวเองไม่มีความรู้มากเพียงพอ ทำให้เกิดความเสี่ยง และในที่สุดเงินที่มีอยู่น้อยนิด ที่คิดว่าจะเอามาลงทุน ที่คิดว่าจะเสี่ยงโชคเพื่อให้รวย กลับทำให้ตัวเองชีวิตย่ำแย่ยิ่งกว่าเดิม ข้อที่สาม การกู้หนี้ยืมสิน หลายคนคิดว่าการมีเครดิตจะสามารถทำให้เราสามารถหยิบยืมเงินจากผู้อื่นได้ง่าย หรือการที่เราสามารถมีเครดิตก็จะสามารถกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน ทำให้สามารถใช้จ่ายได้แบบไม่ยั้งมือ เพราะมีเงินอยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริงอย่าลืมนะคะว่า เงินที่คุณกู้มาย่อมมีดอกเบี้ย และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เงินมือเติบ ใช้เงินจากการกู้ยืม ทำให้ดอกเบี้ยพอกหางหมูขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อนั้นแหละค่ะ ถึงสภาวะหนึ่งที่คุณไม่สามารถจ่ายหนี้ไหว ดอกเบี้ยของคุณมันจะทบต้นไปเรื่อยๆ จากหนี้จำนวนหนึ่งอาจจะกลายเป็นหนี้ที่เพิ่มขึ้นเป็นสองหรือสามเท่า เมื่อถึงตอนนั้นชีวิตของคุณก็จะย่ำแย่ เพราะฉะนั้นตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการใช้เท่าที่มี ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินจะดีกว่านะคะ ยกเว้นว่าหนี้ที่คุณกู้มาจะเอาไปลงทุนจะเอาไปต่อยอด หรือจะไปทำในสิ่งที่เงินของคุณจะงอกเงย ถ้าแบบนั้นไม่ใช่หนี้เสียแต่เป็นหนี้ดี ก็ควรที่จะสนับสนุน แต่คุณต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า เรื่องที่คุณลงทุนไปคุณจะได้เงินกลับมาแน่นอนหรือเปล่า ข้อที่สี่ คุณใช้เงินในอนาคต พูดง่ายๆ หลายคนตอนนี้อาจจะมีบัตรเครดิต มีบัตรกดเงินสด มันจะง่ายสะดวกสบายในการที่คุณจะใช้จ่ายสิ่งต่างๆ เพราะคุณจะได้สิ่งนั้นมาดั่งเนรมิต เพราะคุณแค่ยื่นบัตรเครดิตให้เขา เขาก็จะสามารถนำไปรูด และคุณก็จะได้สิ่งของที่ต้องการมาทันที แต่อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกดบัตรนั้นมาจ่ายบัตรนี้ โป๊ะบัตรนั้นมาจ่ายบัตรนี้ หรือจ่ายแค่วงเงินขั้นต่ำ ดอกเบี้ยมันจะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดมันจะสร้างปัญหาให้คุณตามมาจนกลายเป็นงูกินหาง เป็นคนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวค่ะ ข้อที่ห้า คนที่ไม่รู้จักวางแผนการใช้เงิน การหาเงินมาได้เป็นเรื่องที่ดี แต่คนที่ไม่รู้จักบริหารจัดการเงิน จะทำให้ชีวิตย่ำแย่ เพราะว่าเมื่อคุณได้รายรับมา สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องวางแผนว่า คุณต้องเลือกที่จะเก็บออมก่อน อาจจะหักสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาที่คุณไหวแต่คุณจะต้องเก็บออมจากรายได้ทุกอย่างที่คุณได้มา อาจจะแยกเป็นเงินที่เอาไว้ใช้ฉุกเฉิน เงินที่เอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เงินที่จะลงทุนเพื่อพัฒนาตนเอง หรือเงินที่จะเอาไว้ใช้เพื่อซื้อความสุข ดังนั้นการที่คุณรู้จักในการบริหารจัดการเงิน มันจะทำให้เงินของคุณ สามารถที่จะเจริญงอกงามหรืองอกเงยขึ้นได้ง่าย หรือบางครั้งคุณเองจะรู้ว่าคุณต้องหาเงินเท่าไหร่ ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ หรือเดือนนี้คุณใช้มากพอแล้ว คุณควรจะยุติจากการใช้เงินนั้น คุณจะสามารถอดใจได้ แทนที่จะซื้อสิ่งเหล่านี้ ด้วยการที่คิดว่าตัวเองมีเงินอยู่แล้ว คุณก็จะรู้ว่า โอเค สิ่งนี้ยังไม่จำเป็น ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะเงินที่คุณมี คุณรู้ว่าคุณจะบริหารจัดการมันยังไง นิสัยข้อที่หก ที่จะทำให้ล่มจมคือ เชื่อเรื่องของโชคชะตา เรื่องโชคลาง เพราะคนที่คิดแบบนี้จะประสบความสำเร็จได้ยาก คิดแต่ว่าคนที่รวยคือคนที่ดวงดี แต่ฉันดวงไม่ดีฉันก็เลยไม่รวย ดังนั้นฉันจะต้องทำให้ตัวฉันเองดวงดี ด้วยการไปหาหมอดู ไปหาเครื่องรางของขลัง ไปยอมจ่ายเงินแพงๆเพื่อสะเดาะเคราะห์ ไปทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองจะสามารถมีเคราะห์ดีหรือว่าดวงดีขึ้นมาได้ แทนที่เงินที่มีอยู่น้อยนิดจะเอามาใช้ในการพัฒนาตนเองหาความรู้ กลับกลายต้องไปเสียให้กับหมอดู แล้วก็ได้สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขทางใจ ว่ามันจะช่วยให้คุณรวยได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง และคุณต้องลงมือทำ ไม่ได้บอกว่าการที่คุณจะเชื่อเรื่องของหมอดูโชคลาง เป็นเรื่องที่ผิดเสมอไป ถ้าคุณเชื่อแล้วมันช่วยให้คุณสบายใจ แล้วคุณสามารถที่จะมีพละกำลังในการที่จะมาลงมือทำในสิ่งต่างๆ เพราะคุณมั่นใจแล้วว่าคุณมีของดีอยู่ในตัว ดังนั้นคุณก็จะใช้ศักยภาพของคุณได้เต็มที่ จากการที่คุณมีความมั่นใจ นั่นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่บางคนคิดแต่ว่าฉันดวงดีแล้ว ดังนั้นฉันจะอยู่เฉยๆ เพื่อรอให้เงินมากอง ให้ทองไหลมาทับ อยู่แบบนั่งรอโชคชะตาไปวันๆ ถ้าแบบนั้นไม่มีทางเลยที่คุณจะร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จได้ นิสัยข้อที่เจ็ดที่จะต้องทิ้งไป นั่นคือ การที่คุณชอบเที่ยว ชอบบันเทิงเริงรมย์ ชอบใช้เงินแบบฟุ่มเฟือย อาจจะเป็นการออกไปเที่ยวในที่ต่างๆ หรือการที่ปาร์ตี้หนักๆ ทำในสิ่งที่ปรนเปรอความสุขของตัวเอง แต่เป็นความสุขชั่วคราว ทำลายสุขภาพ กินเที่ยวมันมีความสุขมันสนุกในช่วงนั้น แต่อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสุขนั้นผ่านพ้นไป คุณจะรู้สึกเป็นทุกข์มากกว่านั้น ถ้าคุณดื่มคุณปาร์ตี้หนัก คุณนอนไม่พอร่างกายของคุณก็จะย่ำแย่ ถ้าหากคิดคำนวณเป็นค่าใช้จ่าย เงินที่คุณใช้ไปกับสิ่งเหล่านี้ นอกจากไม่เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพ ก็ยังทำให้คุณเสียทรัพย์สิน เสียสุขภาพ บางครั้งถ้าไม่รู้จักประคองสติ อาจจะเกิดมีเรื่องมีราว ทำให้เสียทรัพย์ และเดือดร้อน เสียเพื่อน ในสิ่งต่างๆที่ตามมา มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นการตัดไฟแต่ต้นลมได้ก็คือ คุณไม่ควรที่จะใช้เงินกับการฟุ่มเฟือยเกี่ยวกับเรื่องของการเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ หรือการปาร์ตี้หนักๆ หรือการที่คุณออกงานสังคมแบบนี้และใช้เงินฟุ่มเฟือยไปกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ ข้อที่แปด การที่คุณจะล่มจมอีกอย่างหนึ่งคือการที่คุณลงทุนแบบที่คุณไม่มีความรู้เลย การอยากรวยไม่ใช่เรื่องที่ผิด เมื่อเห็นคนอื่นรวย เห็นเขาลงทุน ก็จะตามเขาไปลงทุน โดยที่ตัวคุณเองไม่ได้มีความรู้เท่าที่ควรในเรื่องของการทำธุรกิจที่คุณจะลงทุน บางครั้งจะทำให้คุณขาดทุน หรือทำให้คุณล้มเหลว หรือทำให้คุณทำให้เงินนั้นหายไปแวบในพริบตา หรือบางครั้งบางคนอาจจะโลภมากด้วยการหลงเชื่อมิจฉาชีพ ทำให้คุณนำเงินไปลงทุนแล้วก็คิดว่าจะได้ผลตอบแทนกำไรงามๆ สุดท้ายบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของแชร์ลูกโซ่ ทำให้คุณสูญเสียเงินที่มีอยู่น้อยนิดไปจนหมดสิ้น และนิสัยข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่เก้า คนที่ไม่รู้จักเรียนรู้ไม่รู้จักพัฒนาตนเอง โอกาสที่จะเป็นคนล่มจมก็เกิดขึ้นได้เสมอ เพราะว่าความรู้เป็นสิ่งที่ดี และคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องใหม่พัฒนาเรื่องใหม่ การที่คุณมีความรู้นอกจากว่าคุณจะสามารถที่จะบริหารจัดการตัวเองได้ บริหารจัดการตัวเองให้มีศักยภาพ มีโอกาสดีๆเข้ามา มันยังจะทำให้คุณรู้วิธีในการที่จะมองหารายได้หรือช่องทางต่างๆที่จะทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้น การมีความรู้มากกว่าคนอื่นไม่ใช่เรื่องที่ผิด ถ้าคุณมีความรู้คุณจะมีนิสัยที่ดี เมื่อคุณมีนิสัยที่ดี คุณจะมีลู่ทางในการทำเงิน คุณจะรู้ว่าความรู้ก็คือขุมทรัพย์ ที่คุณจะสามารถนำพาให้คุณหาเงินหาทองหรือประสบความสำเร็จในด้านต่างๆได้ ดังนั้นจงพัฒนาตนเองอยู่เสมอ คุณจะเห็นได้ว่านิสัยเหล่านี้เป็นนิสัยเรื่องการใช้เงินเกินตัว การกู้ยืมหนี้สิน การคิดที่จะรวยทางลัด การเล่นการพนัน การไม่วางแผนการเงิน แล้วไม่มีทางที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เลย ดังนั้นนิสัยเหล่านี้นะคะ เศรษฐีเขาจะไม่ทำ เพราะมันมีแต่จะฉุดรั้งให้เขาไปในทางที่เสียเงินไปในการสร้างหนี้สร้างสิน ทางออกที่ดีที่สุดค่ะ คุณต้องปรับทัศนคติใหม่ ใช้ชีวิตให้รู้จักการใช้เงินที่พอเพียง รู้จักวางแผนการเงิน ปรับพฤติกรรมของคุณ ให้คุณเป็นคนที่มีนิสัยที่ดี รู้จักเก็บ รู้จักใช้ รู้จักออม รู้จักลงทุน และคุณจะสามารถเอาชนะนิสัยที่จะพาคุณจนได้สำเร็จ และคุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีเงินแล้วก็ร่ำรวย แถมเป็นคนมีความรู้ เพราะว่าคุณเองพัฒนาตนเองอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและก็ติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชั่น สวัสดีค่ะ